อ่ะจะเล่าให้ฟังก็คือทำไงที่คุณจะเป็นเบอร์หนึ่ง คุณจะต้องมี ความแตกต่างในตลาด
อืม
อย่างรุนแรง
จริง
แตกต่างอย่างรุนแรง แตกต่างแบบไม่รุนแรงไม่โอเคไม่เก่งไม่ ผมคุณเห็นผมในให้คุณนึกเลยนะว่าไอคนที่มันคิดทำพูดคล้ายๆเรื่องคล้ายๆกับผมเนี้ย มีใครที่ลุกเหมือนผมบ้าง
ไม่มี
มีใครที่มองแล้วจำหน้าได้จำชื่อได้มีน้อยคน
จริง
สักพักเดี๋ยวก็หายไปแล้วบอกเลยสักพักเดี๋ยวก็หายไปแล้วเดี๋ยวเขาเลิกเขาเบื่อเขาเลิกไปหรือหาตังค์ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีคนลงแล้วเขาเลิกไป
จริงอาจารย์ ใช่
แต่ผมบอกผมคือเบอร์หนึ่งของเบอร์วงการและอยู่ตรงนี้ตลอดไปเบอร์หนึ่งตลอด
ครูบอกเลยนะคะที่ครูมาเร็วแล้วก็สำเร็จได้ทุกวันนี้นะเพราะการที่ครูตัดสินใจนะมา private coaching กับอาจารย์มันเปลี่ยนชีวิตตลอดกาลเพราะสิ่งที่อาจารย์สอนอ่ะมันคือการสอนให้คุณได้ทำลงมือจริงๆแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณต้องทำอะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณอ่ะมันพุ่งทะยานนะคะ
ใช่แล้ว
นี่คือคีย์ที่อาจารย์สอนเลย
เนี่ย อย่างวันนี้ที่พี่สอนเขาอ่ะน้องคิดดูมีใครสอนได้แบบนี้บ้าง
ค่ะ จริงไม่มี
ไม่มีทางอ่ะ
ใช่
ใครมานั่งคิดเรื่องธีมให้จึง branding ให้เรื่องฉายาเรื่องของ
ใช่ ใช่สโลแกน
แล้วใช่ด้วยอ่ะแล้วใช่ด้วยแล้วมันแบบเป๊ะมันตรงกับตัวตนของเขา
ใช่แล้ว
แล้วมีใครแบบกล้าฟันธงบอกว่า น้องต้องห้ามทำอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้
อืมใช่
มีใครกล้าฟันธงส่วนใหญ่ก็จะเกรงใจ
ใช่
น้องต้องห้ามอยู่ใกล้ๆคนแบบนี้ เราต้องพาตัวเองออกมาแบบนี้แบบที่มันไม่บอกคุณ อะไรรายละเอียดหรอกเพราะว่าคุณจะต้องมา
<laughs> อืม
private coaching หรือมา
จริงค่ะ
group coaching
อย่ารอกำเงินก้อนสุดท้ายแล้วค่อยมาหาอาจารย์เพราะวันนั้นคุณจะหมดทั้งแรงหมดทั้งพลังแล้วคุณหมดกำลังใจแล้วอะ
ใช่ ใช่ แล้วหมดเงินไปแล้วเพราะว่าไปลงทุนธุรกิจแล้วเจ๊ง
จริง ถูกต้อง
นี่ผมบอกได้เลยมีคนหลายคนนะที่บอกผมเห็นแล้วทำไมไม่มาหาผมก่อนมันเจ๊งไปเป็นสิบสิบล้านแล้วมันไม่คุ้มไหมอ่ะ
อืม จริง ใช่อาจารย์
ใช่ไหมแล้วมันบางทีพอลงทุนไปแล้วมันผูกกับอันนั้นเป็น
ใช
สม่มติว่าเปิดร้านมาแล้วคือเขาไม่รู้ไงว่าเปิดร้านมาแล้วต้องไปเฝ้าร้านทุกวันนะเว้ยมึงไม่ใช่จบตอนเปิดร้านนะ
จริง จริง
ไม่ใช่ตอนจบตอนเปิดหน้าร้านนะมึงเปิดหน้าร้านแล้วมึงยังต้องไปทุกวันอีก
จริงอาจารย์มันเหมือน
นี่คนนี้
365วันทำมาแล้วนะคะ
แต่ก่อน
จริงค่ะเพราะฉะนั้นครูแบบครูตัดสินใจเลยว่าครูไม่เอาแล้วแล้วครูอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าใครที่กำลังรออยู่ว่าฉันอยากจะทำเองก่อนฉันน่าจะทำได้คุณอย่าทดลองแบบว่าเสียเวลาแล้วเสียพลังแล้วเสียเงินน่ะแล้วกรรมก้อนสุดท้ายมาหาอาจารย์วันนั้นน่ะโอ้โหครูบอกเลยนะมัน ครูเห็นมาเยอะเอางี้ดีกว่าอย่างถ้าคน
อืม
มันแล้วก็สิ่งสำคัญน่ะถ้าวันนี้คุณมีเงินก้อนหนึ่งแล้วคุณอยากลงทุนแล้วสำเร็จชัวร์ชัวร์ชัวร์การันตีนะคุณเอาเงินก้อนนั้นมาหาอาจารย์ก่อนคุณจะได้ทางลัดและวิธีลัดที่จะทำให้เงินก้อนนั้นน่ะมันแบบทวีคูณเป็น10เท่าเป็น100เท่าแบบง่ายที่สุด
อืม อืม
แล้วลัดที่สุดนี่คือสิ่งที่อาจารย์ให้กับลูกศิษย์ทุกคนสำคัญเลยอาจารย์ที่พอลลี่ชอบมากๆอาจารย์ให้แต่ละคนเป็น unique อ่ะอาจารย์ไม่เคยสอนอะไรซ้ำๆกับ อาจารย์ไม่เคยใช้ pattern เดียว
อืม
อาจารย์จะมองว่าเขาคนนั้นน่ะเขาเด่นเรื่องอะไร
อืม
และอาจารย์นั่งคุยแบบจริงจังอาจารย์ศึกษาจริงจังว่าคนคนนั้นน่ะจุดเด่นเขาคืออะไร และอาจารย์บอกให้เพิ่มตรงไหน ในสิ่งที่คุณน่ะไม่เคยรู้มาก่อน เพราะฉะนั้นการลงทุนครั้งนี้ครูบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตแล้วคุ้มจริง
อืม อืม
ๆ ค่ะ
ได้โอเคแล้วอยากจะมีโอกาสที่จะมาเจอกันมีวันที่18มีนา
ค่ะ ใช่แล้ว 18 มีนา อันนี้นะ คุณแนะนำ Super VIP นะคะ ราคาสุดพิเศษเลยนะวันนี้นะ จากปกติ 350,000 บาท ราคาวันนี้อยู่ที่ 280,000 บาทนะคะ คุณจะได้สัมมนาสด 1 วันเต็มๆนะคะ ได้คอร์สออนไลน์ไปด้วย ที่สำคัญคุณได้ให้อาจารย์จับมือคุณทำค่ะสำหรับ
อันนั้นเป็น group coaching
VIP Group Coaching
group รับ4คนนะครับรับ4คนกรุ๊ป4 คนถ้าเกิดมาส่วนตัวก็ตอนนี้ก็ราคากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ สองที่สุดท้ายใช่ไหมคะที่อาจารย์บอก
ที่สุดท้ายเลยที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่เหลือที่สุดท้ายแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งจองมาแล้ว วันนี้ราคาสุดพิเศษ
490,000 บาทกำลังจะขึ้นแล้วจะเป็น
ค่ะ
590,000แล้ว
ใช่ไม่มีใครเซียนการทำออนไลน์หน้ากล้องเท่ากับอาจารย์บัณฑิต
ถูกต้องเบอร์หนึ่งของประเทศ
จริงค่ะ
เบอร์หนึ่งของประเทศรวยที่สุดอะรวยที่สุดอะ
ใช่ รวยแล้วมีความสุขอ่ะ
ใช่ไม่เคยต้องทำงานเลยไอ้รวยแบบไอ้รวยประเภทไม่มีความสุขไม่เอานะ
จริง ใช่
ที่แบบต้องทำงานเพราะว่าลูกน้องมีเต็มไปหมด
ถูกต้อง
<laughs> ไม่งั้น
จ่ายเงินเดือน
ใช่ไม่งั้นไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนไม่เอาอ่ะผมทำงานตามอำเภอใจอ่ะ
ใช่
โอเค มาแล้ว
โอเคค่ะทุกคนรีบ CF ใคร CF นะคะ
นี่ ที่ไหน
ไปที่ Line แอดนะคะ @bundit นะคะ TikTok กดไปที่ bio ได้เลยใครสนใจนะคะ คอร์สไหนโปรแกรมไหนอยากเจอตัวอาจารย์มีหลายเลเวลทักหาทีมงานได้เลยค่ะ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ